พี่น้องชาวราศีกันย์ครับ ในเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเส้นทางของโชคลาภมหาศาล กงล้อของสิ่งที่ดีๆ ความเจริญความรุ่งเรืองความสมหวังและเส้นทางของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศล ท่านจะได้รับพรวิเศษที่ดีมากๆ มีทรัพย์สินมีรายได้มีความมั่นคง เปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆนะครับ ซึ่งรายละเอียดต่างๆของดวง ชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรบ้าง ไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีกันย์ครับ กลับมาพบกับหมอฮักอีกนะครับ ในเรื่องของการพยากรณ์ดวง คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีกันย์ในเดือน เมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็อย่างที่เคยบอกเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่าเป็นการพยากรณ์ดวง ในวงกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ โอกาสที่มันจะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย เพื่อที่ท่านจะได้เลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดเหมาะที่สุดไปปรับใช้เป็นแนวทางของชีวิตกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัว ก็แอดไลน์เข้ามานะครับ จาก ไอ ดี ไลน์ ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า นะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่า ชาวราศีกันย์ คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีกันย์คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน จนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีกันย์ก็เข้ามาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมา เริ่มต้นดูกันว่าดวงของชาวราศีกันย์ในเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงิน ความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางการแก้ไขเป็นอย่างไร เรามาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่ง คือเรื่องของการงานนะครับ เส้นทางการงานชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรดีหรือไม่ดี มีอะไรที่ควรระวัง มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งกันนะครับ เป็นแปดดาบนะครับ แปดดาบคือ สภาพที่เราเรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก มีเรื่องจำเป็นมีเรื่องต้องจัดการยังมีปัญหาในเรื่องของงานบางอย่างที่ยังเคลียร์ไม่จบยังไม่เสร็จไม่สิ้นยังมีปัญหายังมีข้อผูกมัดยังมีสัญญาเป็นสิ่งที่พี่น้องชาวราศีกันย์ยังจะต้องรับผิดชอบในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นภารกิจเรื่องอะไรก็ตามนะครับอยากจะเลิกอยากจะยกเลิกอยากจะปล่อยอยากจะวางมือ แต่ยังทำไม่ได้นะครับก็ต้องอดทนตรงประเด็นนี้ก่อนมีอะไรที่ยังต้องรับผิดชอบต้องทำต้องรับผิดชอบเราจะปฏิเสธไม่ได้นะครับอันนี้ก็ต้องจำใจยอมรับสภาพไม่ว่าจะเกิดอย่างไรก็ตามนะครับอดทนในเรื่องส่วนนี้ด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองกันนะครับพี่น้องชาวราศีกันย์เส้นทางการงานเป็นอัศวินเหรียญนะครับมีเงินลงทุนเข้ามานะครับในเส้นทางของการประกอบอาชีพนะครับท่านที่กำลังรอคอยเงินที่จะเอามาจับจ่ายใช้สอยเพื่อการประกอบอาชีพสร้างอาชีพใหม่ๆลงทุนนู่นนี่นั่นนะครับ ท่านมีโอกาสในการที่จะได้รับเงินส่วนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นขอความช่วยเหลือไว้ขอเครดิตตรงนั้นตรงนี้ไว้อยากจะกู้ยืมตรงนั้นตรงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะนำมาประกอบอาชีพนะครับเน้นไปที่การประกอบอาชีพเน้นไปที่เรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพต่อไปในอนาคตนะครับซึ่งพี่น้องชาวราศีกันย์มีโอกาสในส่วนนี้ด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นดวงเมจิเชียนนะครับอันนี้เป็นจุดสำคัญในเรื่องของอาชีพการงานนะครับ เรื่องของความรู้ความสามารถประสบการณ์ชีวิต เป็นจุดเด่นสำคัญมากๆสำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีกันย์ในช่วงเดือนเมษายนนะครับเพราะว่านั่นคือใบเบิกทางของท่าน ถ้าจะมีชื่อเสียง ก็ด้วยผลงานด้วยความรู้ความสามารถที่ลงมือทำการศึกษาเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักปราชญ์เป็นราชบัณฑิตทั้งหลายทั้งปวงเป็นผู้นำ ในเรื่องของจิตวิญญาณเป็นผู้นำของโน่นนี่นั่น ในการที่จะสร้างความมั่นคงต่อไปนะครับซึ่งเป็นโอกาสดีที่ท่านจะมีชื่อเสียงมีคนยอมรับนับถือในความรู้ความสามารถประสบการณ์ชีวิตของท่านและนอกจากนี้ในเรื่องความสนใจแล้วนะครับพี่น้องชาวราศีกันย์อาจจะสนใจในศาสตร์ที่ค่อนข้างจะเร้นลับเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมิติมหัศจรรย์เรื่องราวที่คนอื่นเขาไม่อยากจะเชื่อ จะมีประสบการณ์ในส่วนนี้เข้ามาในวงจรชีวิตของท่านมากเป็นพิเศษด้วยนะครับซึ่งท่านก็นำไปถ่ายทอดได้ประกอบอาชีพได้มีสร้างงานสร้างเงินต่อไปในอนาคตได้ดีเยี่ยมเช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงนี้อาจจะเอาแต่ใจตัวเองบ้างนะครับนี่เป็นวิถีชีวิตนะครับก็ลดลดความเห็นแก่ตัวลดลดความเอาแต่ใจตัวเองนะครับไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวนะครับขออภัยที่พูดผิดลดความเอาแต่ใจตัวเอง ลดความดื้อรั้นมีทิฏฐิลงไปบ้างนะครับอันนี้เพื่อที่เราจะเชื่อมโยงไปถึงส่วนอื่นๆได้อย่างมีคุณภาพนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่สองนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีกันย์ครับคือเรื่องของการเงินแนวทางการเงินจะเป็นอย่างไรดีหรือไม่ดีอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ Lover นะครับ Lover คือประเด็นของความชอบความพอใจ การทุ่มเทอะไรเป็นพิเศษในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับซึ่งจะเชื่อมโยงไป ถึงเรื่องของการเงินด้วยท่านอาจจะต้องใช้จ่ายเงินเพื่อ อะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ท่านชอบเป็นพิเศษรักมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคน ไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมใดๆสักอย่างหนึ่งที่อาจจะต้องมีการทุ่มเทเพื่อสิ่งนั้นมากเป็นพิเศษด้วยนะครับบางคนก็ทำลงไปโดยไม่หวังผลคือมีความสุขที่ได้ทุ่มเทเพื่อสิ่งนั้นนะครับอาจจะเสียเงินเป็นจำนวนมากๆก็เป็นไปได้นะครับแต่ความสุขทางใจมาประมาณนี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ สองในเรื่องของการเงินนะครับเป็นสเตรงอันนี้คือความเข้มแข็งละทีนี้มาพร้อมกับการเงินประสบการณ์ชีวิตเช่นเดียวกันนะครับสุภาพสตรี ชาวราศีกันย์นะครับโดดเด่นในความเป็นผู้นำในเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพได้ดีเยี่ยมและก็แก้ไขปัญหา ต่างๆได้ดีไม่น้อยเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะปัญหาเกี่ยวกับการเงินซึ่งท่านจะมีบทบาทสำคัญเข้ามาในช่วงเดือน เมษายนนี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามในเรื่องของการเงินนะครับมาดูตรงนี้เป็น สามเหรียญนะครับสามเหรียญคือโชคลาภ โชคของด้านการเงินซึ่งกำลังจะหมุนเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับเป็นการเปิดที่มาของแหล่งรายได้เปิดที่มาของการเงินที่ดีมากซึ่งพี่น้องชาวราศีกันย์จะมีเซนส์ มีสัญชาตญาณมีความรู้สึกพิเศษพิเศษว่าควรจะทำอย่างไรแล้วท่านจะมีงานมีเงินมีรายได้มีดวงพิเศษพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามาด้วยนะครับนี่เป็นโอกาสดีนะครับสำหรับเซนส์ตรงนี้จะส่งให้ เงินของท่านสะพัดมีเงินเข้ามาตลอดนะครับคือคิดเงินยังมีโอกาสที่จะได้เงินนะครับพี่น้องชาวราศีกันย์ครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่สาม คือเรื่องของความรักครอบครัว สำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีกันย์จะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งในส่วนนี้นะครับเป็นสีไม้เท้านะครับ สีไม้เท้าคือความสมหวังการเริ่มต้นที่ดี ในเรื่องของประเด็นความรักครอบครัวจะมีความสมบูรณ์การรอคอยเกี่ยวกับ ความรักนะครับ มีโอกาสที่ท่านจะได้รับความสมหวังนะครับจะเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีคนที่รอคอยความรักจะมีความรักเข้ามามีงานเลี้ยงมีงานมงคล เกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับครอบครัวเป็นการสร้างบรรยากาศที่ดีนะครับนี่เป็นจุดที่ เป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับช่วงเทศกาลปีใหม่ช่วงที่เรามาเจอกันเยอะๆเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นบรรยากาศที่ดีสำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีกันย์นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองกันนะครับพี่น้องชาวราศีกันย์ครับครอบครัวความรักเป็นอย่างไรอามี Wheel of Fortune อยู่ในตำแหน่งนี้ด้วยนะครับ Wheel of Fortune คือโชคลาภคือกงล้อของ ทรัพย์สมบัติ สิ่งดีๆนะครับจะสามารถที่จะหมุนเข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านพลิกชีวิตของท่าน จากวิกฤตจากเรื่องที่ไม่ดีจากความล้มเหลว จะก้าวพ้นจากจุดนั้นไป ก้าวสู่จุดใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นทางของอาชีพเส้นทางของการงานเส้นทางของการเงินความรักที่รอคอยอยู่ สมหวังมากๆนะครับมีโอกาสที่จะเข้ามาร่วมกันสร้างสิ่งที่ดีๆไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลกันอย่างไรก็ตามนะครับความรักคนรักมาพร้อมกับโชคลาภมาพร้อมกับสิ่งดีๆมาพร้อมกับการเงินจำนวนมากๆทีเดียวนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของความรักนะครับพี่น้องชาวราศีกันย์เป็นอย่างไรมาดูกันครับเป็น Judgment เป็นวันที่สิ้นสุดการรอคอย เป็นวันที่ท่านจะได้รับข่าวดีๆเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับคนรักความรักกลับมาเยือนกลับมาคืนบ้านคืนเรือนสำหรับคนที่ไม่ได้เจอกันสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน นี้ประเด็นความรักก็จะมีเกี่ยวโยงกับเรื่องของบุพเพสันนิวาสด้วยสำหรับคนที่รอคอยคนรักนะครับมี พรหมลิขิตเข้ามาชักจูงคนที่ท่านกำลังรอคอยให้กลับคืนมาคนที่เคยมีปัญหาไม่เข้าใจซึ่งกันและกันก็อาศัยช่วงเวลานี้ปรับความเข้าใจแล้วจะดีนะครับกลับคืนมาได้นะครับจากวิวาทซึ่งกันและกันไม่เข้าใจกันละหองระแหง ช่วงนี้ก็ปรับความเข้าใจกันซะนะครับครอบครัวของท่านก็จะอบอุ่นดีขึ้นนะครับมีลูกมีหลานมีคนเข้ามาห้อมล้อมมีคนมาแสดงความชื่นชมยินดีในองค์ประกอบของความมั่นคงในเรื่องของความรักและครอบครัวที่ดีมากๆนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องที่สี่ คือเรื่องของอุปสรรคสุขภาพการแก้ไขปัญหาต่างๆจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งในส่วนที่สี่นี้นะครับเป็นเก้าเหรียญเก้าเหรียญคือความโดดเด่นของท่านสุภาพสตรีชาวราศีกันย์นะครับ มีความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นจุดสำคัญเหมือนกันนะครับเชื่อมั่นในตัวเองสร้างงานสร้างอาชีพได้ แล้วก็มีความพอใจกับตัวเองได้คือเป็นคนที่มี มีความคิดเป็นของตัวเองมีความคิดเป็นคนที่ชอบจะทำอะไรก็ได้ในช่วงเวลานี้นะครับมีงานมีเงินมีความรู้สึกดีๆและก็เชื่อมั่นในตัวเองสูงนะครับนี่เป็นแนวทางของท่านสุภาพสตรี ที่ยังยืนยันในตัวเองในความเชื่อของตัวเองว่าทำได้อยู่ได้เดินหน้าต่อไปด้วยความสำเร็จได้นะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นเดอะฟูลนะครับเป็นบรรยากาศของการท่องเที่ยว เดินทางออกต่างจังหวัดมีกิจกรรมเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงพักผ่อนหย่อนใจเข้ามามากเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับงานท่านอาจจะเจาะจงไปที่งานพิเศษ งานที่เป็นประสบการณ์งานที่จบเป็นงานงานคือเป็นงานจ็อบเป็นงานจ้างพิเศษก็เป็นไปได้นะครับคือ ชอบมากเป็นพิเศษในช่วงเดือนเมษายนนี้ไม่ชอบอะไรที่จะอยู่กับที่คือมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่เปลี่ยนแปลงที่ทำงานหรือไม่ก็จะมีการเดินทางเข้ามานะในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นอัศวินไม้เท้านี่ก็เป็นการเดินทางเช่นเดียวกันนะครับช่วงเดือนเมษายนนะครับมีการเดินทางค่อนข้างจะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเพื่อพักผ่อนหย่อนใจเดินทางออกต่างจังหวัดเพื่อประกอบอาชีพเพื่อสร้างงานใหม่ๆเข้ามาด้วยก็เป็นไปได้นะครับส่วนของการเดินทางยังเป็นส่วนหนึ่งของวงจรชีวิต ของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนเมษายนนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสามเพื่อเป็นการประกอบคำพยากรณ์ สำหรับชาวราศีกันย์นะครับเป็นอย่างไรมาดูกันครับเป็นห้าถ้วยนะครับอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งปัญหา ที่อาจจะยังเจอนะครับคือปัญหาความไม่พอใจกับบางเรื่องบางอย่างเหตุการณ์บางเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่รอคอยอยู่นะครับใจเย็นๆในสิ่งที่รอคอยนะครับอาจจะมาช้ามาแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าท่านอาจจะรู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจกับเรื่องบางเรื่องกับบางอย่างที่เรารู้สึกว่าอึดอัดการรอคอยบางทีมันทรมานประมาณนั้นนะครับแต่สิ่งที่ได้มานะครับสิ่งที่ดีสิ่งที่มีคุณค่าก็มีไม่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นมองให้เห็นคิดให้ทันเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วท่านจะพบทางเดินที่ดีแล้วก็เดินหน้าต่อไปได้นะครับไม่ใช่ว่าตกอยู่ในวังวนของความรู้สึกที่มันแย่ตลอดไปนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีกันย์ในเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบหก นะครับเส้นทางของการงานนะครับแม้ว่าท่านจะมีเรื่องหงุดหงิดรำคาญใจเรื่องของภาระพันธะอะไรบางอย่างที่มันต้องต้องผูกมัดผูกพันท่านไว้อยู่ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับก็ต้องยอมรับในสิ่งนั้นแก้ไขไปอะไรที่ยังรอคอยได้รอคอยอะไรที่ยังต้องยอมรับก็ต้องยอมรับค่อยๆเปลี่ยนแปลงแก้ไขแต่ส่วนของความรู้ความสามารถประสบการณ์ชีวิตของท่านมีโอกาสที่จะสร้างงานสร้างอาชีพไม่ว่าจะเป็นอาชีพหลักอาชีพเสริมอาชีพสำรองได้ดีมากขึ้นนะครับมีการเดินทางมีการเดินทางไปสร้างงานใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นจะเกิดขึ้นมีความรู้ความสามารถประสบการณ์ชีวิตมีเงินทุนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยให้บริหารให้สร้างอาชีพใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับส่วนเรื่องของการเงินนะครับท่านมีเรื่อง ที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยเพื่อสิ่งที่ท่านรักท่านชอบเป็นพิเศษในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเส้นทางของการเงินถือว่ามีจุดเด่นมีจุดแข็งอยู่ไม่น้อยทีเดียวนะครับท่านจะมีโชคมีลาภมีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินนะครับที่จะมีเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับได้เยอะได้มากได้น้อยแต่อย่างไรก็ตามจะมีเงินหมุนเข้ามาตลอดในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับประเด็นที่สามคือเรื่องของความรักครอบครัวสมบูรณ์ดีมากนะครับความรักเริ่มที่จะกลับคืนมาสำหรับคนที่รอคอยความรักรอคอยคนรักดีเยี่ยมจะสมหวังจะมีความสุขจะมีงานเลี้ยงงานแสดงความชื่นชมมาพร้อมกับโชคลาภใหญ่โตมหาศาลนะครับมาพร้อมกับเงินจำนวนมากๆมาพร้อมกับสิ่งที่ดีๆของชีวิตที่จะเปลี่ยนแปลงพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองนะครับไม่ว่าคนรักของท่านจะอยู่ห่างไกลกันอย่างไรนะครับจะมีข่าวดีๆมีเรื่องราวที่ดีๆวนเข้ามาในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่มีความสมบูรณ์มากๆในเรื่องของครอบครัวและความรักนะครับ ส่วนเรื่องทิศทางแนวทางอุปสรรคนะครับท่านอาจจะมีปัญหาบางเรื่องของการรอคอยหงุดหงิดรำคาญใจอยู่บ้างนะครับหรือไม่ก็มีความเครียดในบางเรื่องบางอย่างที่ยังต้องรับอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับก็ค่อยแก้สิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่ได้มายังมีคุณค่ายังมีความหมายยังมีโอกาสดีๆในการที่ท่านจะสร้างสิ่งใหม่ๆต่อไปในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานสร้างอาชีพรายได้ประสบการณ์ชีวิตการเดินทางการพักผ่อนจะเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงวงจรของดวงหลายๆด้านนะครับที่จะหมุนเข้ามานะครับซึ่งโอกาสที่ท่านจะพบกับความมั่นคงความสำเร็จก็ยังเปิดกว้างขึ้นมานะครับพี่น้องที่เกิดในราศีกันย์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องที่เกิดในราศีกันย์ในเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบหก มาครบทั้งเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางการแก้ไข เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะนะครับ โอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ hugdo หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ชาวราศีกันย์ทุกคนที่มีโอกาสเข้ามาฟังคลิปของหมอฮักนะครับจงพลิกชีวิตตัวเองให้ได้ก้าวสู่ความสำเร็จเดินทางไปไหนมาไหนขอให้ปลอดภัยมีความสุขมีความสมบูรณ์นะครับมีความมั่นคงความรักขอให้ลงตัวสมหวังมั่นคงนะครับดังคำพยากรณ์ที่ว่าเติบโตมั่นคงรุ่งเรืองสำเร็จสมหวังร่ำรวยนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีกันย์ทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ